ยิงอย่ายิงอย่ายิงโดน ไอ้เหี้ย ฝักฝัก You shoot me please shoot me
พอแบมไม่ใช่พอแบม
Down to 10 seconds.
สองตัว
มีไหมล่ะ
ไปพี่ ต่อเลย
Surprise, motherfucker.
ไปหม้อ เฮ้ย ได้ไงวะ
ได้ไงวะ
ไอ้ เหี้ย
Op 4 has placed the defuser near a bomb. Destroy it.
ระวังซ้ายนะ
Defuser located. Protect the bombs.
มีต้องว่าเลยกัมมี่ไหมมีกัมมี่ไหม
โอ้เราจะโอ้นาย
ไอ้เหี้ยนิดเดียวเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออนะ
นิดเดียวเลยนี่
นี่พอดี
มีข่าวล่างนี่แล้วนี่
ไม่ทัน
ป่วยเอ้ย
กูกดตีโป้อยู่
All
อะไรนน สวย
Op 4 eliminated. Mission successful.
เคลียร์ไหม
เคลียร์ไหม
จอนี่นะจอนี่นะ
จอ
นนขึ้นเลยนนเร็วเร็ว
เนี่ย
ขึ้นดูนี่เร็วขึ้นเลย
โอเคโอเคโอเค
ขึ้นเหล่งล่างเหล่งล่างมา ตาย ลบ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 ไปลบไปทางนี้ลบไป อย่าทอนอย่าทอนอย่าทอนเยอะ
ไม่หยุดได้หยุดได้มันโอมาเลยเว้ย
ได้เลยได้
ไปเลย
อยู่ซ้ายจีนห้องเล็กซ้าย ยิงไปเยอะยิงไปเลยก็ยิงไปเลย
ไปดีกว่า
เอาหัวดอ
เล็กซ้ายอ่ะยกข้างหน้าด้วย
สวย
Op 5 seconds.
ไม่จริงๆอะกูเก็บ
เก่งๆเล่นเกมได้
หน้าต่างน่ะหรอวะ
ไม่หน้าต่างเรายิงนนหน้าต่าง
อยู่แล้ว
ตายตัวนึง
กดแก้ว
ตัวไม่แต่งไม่แต่งมีไอ้แกกับมันดิไอ้แกเจ็บไอ้แกเจ็บ
ตรงติ๊กตัวนึง นี่อยู่นี่อยู่นี่เลย นี่อยู่ที่ติ๊กนี่
ขึ้นมาขึ้นมา
ตาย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 
Last operator standing.
ตรงนี้ตัวแคตเติ้ลห้องเล็กนี่เดี๋ยวติ๊กนี่ ห้องเล็กเลยข้างประตูเข้ามานี่
อยู่ที่กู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 
ไปช่วยจีนนะไม่จะหลบไปแพน
ในกล้องในกล้อง
อยู่หลังบอมอยู่หลังบอม
หลังบอม
หลังบอมหลังบอม
จีนไปแพนจีนวิ่งไปแพนวิ่งไปแพนวิ่งไป
กินแล้วบุกเลย
โอเคเดี๋ยวกูไปแบนนะ
แพน
ดัก
ฟาด
คุม
ช่วยดักช่วย
ฟาดฟาดฟาด
มันอยู่นอกมันอยู่นอกมันอยู่นอก
ก็มันนอนเลย ส่งมาติดอยู่ดีซ่าไม่ตัวเดายิงทุนคิวอยู่ดีซ่าดูจากเกม
อยู่นี่นะมีกระดักว่าด้วยนะ
เจอแฟนได้ไหมเจอแฟนได้ไหม
ไอ้ดึก
เดี๋ยวมีกระดักว่าอย่างนี้
You have dropped the
เดี๋ยว
แฟนได้
defuser.
ไปกลุ่มกันดิเดี๋ยวกลุ่มกันดิเดี๋ยวกลุ่มกันดิ
ไป
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
ยิงมันเลย
เบลเจาะเบลเจาะเบลเจาะ
เก็บแฟนเกียร์
เดี๋ยวทางยาว
ล็อกนะเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเองเดินหน้าเก่งเดินหน้าไป
ไปตาม โอ้
กูไป
ไปเลย
สวยแล้วสวยแล้ว
Online and active.
โอเคสวย
ใช่
ไว้
แฟนยิงแล้วนะ
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
อยู่ซ้ายเลยนะเมื่อกี้
อยู่ใต้บน
เออว่าอยู่ซ้ายเลยวะ ได้ยินเสียงอยู่นั่นนะ
อ่ะไว้ไปมึง
แม่แตกไอ้สัตว์แตก แตก เนี่ยอยู่ชิดขอบได้ตัวนึง
ช่วยช่วย
ตัวนี้ตั้ง
หลายตัวเยอะ
ข้าอย่างข้าอย่างข้าข้าบอกข้าบอก
กำระเบิดไอ้สัตว์กำระเบิดอีกแล้ว
เอาตัวจริงไงตัวนี้
อ๋อ
เอาไว้
แล้ว ตัว
สองตัวสองตัว วัดดิเออ
ไป เต็มเลย
เออ
นั่นน่ะสวย นน
นน
โอ้ยมือ โอ้ย
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
Friendly, last operator standing.
ทำไมไปกว่าวะ
ตายตายตายดิ
ขวากูก็มีดิ
ในห้องเล็กห้องเล็ก ห้องเล็ก
ได้
One Op 4 remaining.
เก็บหมดไปเก็บหมดไประวังนะนั่นนะ
ตาแฟนมั้ง พบไปนะกิน
เป็นบอมอยู่นี่บอมอยู่ที่กู
เดี๋ยวพบไป
เล็งไว้เลยนะ
เก่งอยู่
สวย ได้นะเบลเลยนะไม่เบลเลย
นนต้องยิงหน่อย เขาอยู่ข้างนนนะมัน
หน้าห้องบันไดตัวสองตัวนะสองตัว
เออโอเคโอเค
ตาเลศกับไอ้นี่โซเฟีย
โอ้ยเหี้ยมันยิงโล่เราเลย อาร์ตลงกระหลังไม่ยังมึง
หน้าบันไดในตัวนะ
ไม่ได้แป๊บนึงนะ
ตายเข้าตายเข้าตายเข้า
ตายตัวนึง
อุ้ยไม้
ไอ้จัดอย่างอีกตัวอย่างสองตัวตรงนี้
เรียก
ตาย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 ตัวนึง
ล้ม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  ล้มตัวนึงกำลังย้อย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งล้มหนึ่งมันยิงกล้องแล้วยิงกล้องแล้ว
กำลังย้อย ยิงกล้องเลย
สวย
Op 4, last stop standing.
ตั้งกินไปดิ
ชิว มาได้มาได้
รับมานะตามมาได้มาได้
Seconds left.
ต้องให้กู
โอ้ย
Friendlies victorious.
เก็บไอ้เหี้ย
Hostiles eliminated.
ตรงมีเป้าหมายอยู่ข้างบนนี่
เอ็มมึงปานี่เหรอ
เป้าหมายคือ
โดนตัวเอง
ไอ้อะ
กูเอ้ยเป้าหมายคือกูไอ้สัตว์
แล้วมึงวิ่งมาทำเลยอ่ะ
Op 4 found a bomb. You must defend it.
ไม่ ถูกคอย
ลงมาได้ไปแล้ว
ลงไปที่เดี๋ยว ลงอ่ะลงไปแล้ว ตัว
กูจบบนหัวกู
นี่นี่แคปิตอลลงทางนี้ทางอีกวันได้นะแคปิตอลลงแล้วนี่นี่นี่
อัดยิงมิล่าทิ้งดิยิงมิล่ากูดิ
แคปิตอลเข้าแล้วนี่ตัวน้ำตัวน้ำ
ลงเลย เก็บต้นตาย
โนแมทเจ็บโนแมทเจ็บ
มาได้มาได้อันมาได้
15 seconds.
ห้องเย็นห้องเย็นไปห้องเย็น
เย็นห้องเย็นห้องเย็น
Time expires in 10 seconds.
ห้องเย็น
ห้องนั้นนั่นเล็งประตู
ไม่ขวามือเบ้งข้างใน
5 seconds to go.
ได้แล้ว
One op 4 remaining.
ไอ้เหี้ยเอ้ย ที
You've reached the time limit.
The fuck กูอย่าทำคอนเทนต์ไม่ตายหน่อยไอ้เหี้ยเสือมาแลกกัน
บอมบี้บอมบี้
มีเป็นร่างนี่ไง
ประตูบอมบี้
ตาย
Scanning for electronics. Get clear.
เอาข้ามไปครับข้ามยิงอย่าผมข้ามครับ
ประตูบอมบี้ผมลงเลย
ตาย กับกันฟัง
เจ็บเจ็บ ว่ามือเจ็บล้มแล้วล้มแล้ว
One op 4 remaining.
ด้วย
Op 4 neutralized.
ไม่ได้
คิวในสปอร์ต
จะปรุงนี้มาเริ่มมา
Yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm Tupac. Getting caught with a few thoughts, 'cause I'm too